ดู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  ต้นสนต้นสนหรือว่าต้นคริสต์มาสนั่นเอง เขียวงามมากจ้า สาวผู้ไทยท่ามกลางการ ออกมาเดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆแล้วก็มีเสียงนกทักทาย นกทักทาย จิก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 จอกมะลิกจิกจอกกระจอกจอกจอกสาวผู้ไทยโอ้ยสดชื่นจะสดชื่น เสียงนกทักทาย ไปเพลอไปเพลอไปเพลอ สาวผู้ไทยก็ตอบนกไปว่าไปเดิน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 ปะ นกมันถาม เจ้าสิไปสิเลอ ผักอะไรก็ไม่รู้ผักติ้ว ผักติ้วกำลังจะขึ้น อะเยาะแอะแยะเฮ้นี่คือผักติ้วผักติ้วผักติ้วฝรั่งผักติ้ว SasinaSweden จ้ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้หรอกค่ะแต่เอามาให้ดู มานี่หน้าร้อนจะเข้าถึงแล้วหิมะไม่มีแล้วทางตอนใต้ ยอดต้นไม้ยอดดอกไม้ก็กำลังจะขึ้นกระจุ๋มกระจิ๋มกระมุกระมิแบบนี้ละจ้าไปยังมากขอละเจอเฮ็ดหยังนี่บาน จ้า บานพะเวอพะเวอยู่โอ้ยคืองามแต่จะเห็ดอะไรบานผสมกับ เฟิร์นที่อยู่ตรง ตอไม้แห้งที่ตายแล้วโอ้ย เธอช่างโฉดโสมงามประโลมใจ บานพะวูพะแวนอยู่ในใจเธอ No ช่างเชิดชม งามประโลมใจ ไหนจะเท่าสายน้ำที่เย็นเย็น นี่ของแท้ นี่ของแท้ นี่ของจริง นกโป๊ะแฮมก้อย สายน้ำเป็นอะไรที่ไม่ไหลย้อนกลับ มีแต่ไหลไปไปเหลิงโด่งดงดงไหลไปโด่งโด่งนะคะ สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ สวยมาก นี่ของจริง นี่ของแท้ มันแน่ๆ ของแท้อยู่นี่ น้ำค่ะ น้ำลำธารของแท้ โขดหิน จิตใจเรามันต้องเข้มแข็งเหมือนหิน หิน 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 สวยค่ะ สวย เอาบรรยากาศสวยๆ ตอนช่วงเช้าๆ มาให้ดู อากาศดีมาก มีแดด นี่ของแท้ อะไรจะสุขใจไงเล่า เท่าอยู่ใกล้น้ำ ที่ไหนมีน้ำ ที่นั่นเย็นเย็น สบายดีสบีดาทุกคน สาวผู้ไทสะใภ้สวีเดนพาเดินออกกำลังกายแล้วจ้ะ เดินออกกำลังกายวันนี้ตอนช่วงเช้าๆ ยืดเส้นยืดสายสัก 1 ชั่วโมง ก็ว่ากันไป ออกมาหาเลาะหาฟังเสียงนก เสียงนกมันร้องทักสาวผู้ไทเดินออกมาปุ๊บเสียงนกมันก็ร้อง เดินไปทิศทางไหนนกมันก็ทัก เดินไปทั่วทีปทั่วแดนนกมันก็ทัก จิกจิกจอกจอกจิกจิกจอกจอกมาลอกจอกจึก เสียงนกโอ้สดชื่นสดชื่นอีหลีจ้า ก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะบางต้นไม้ก็จะมียอดจะมีดอกออกแล้วจ้าบางต้นก็จะเป็นแห้งๆอยู่จ้ะ เห็นนะ บางต้นก็จะเป็นแห้งๆเหี่ยวๆเฉาๆอยู่จ้ะ อีกสักหน่อยนี่มันก็จะไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่เฉาอีกสักหน่อยมันก็จะกระดิกกระดากกระดากกระดิกแล้วจ้ะ <coughs> ขอโทษขออภัย มันเป็นอย่างนี้ละจ้ะมันยังสาวอยู่ มันสาวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้ะเนาะ มันก็จะ ไม่ค่อย จะนั่นเท่าไหร่แต่ก็ เสียงอ่ะมันจะแห้งๆแหบๆนิดนึง ไม่เป็นไรจ้ะแต่สาวผู้ไทย อยากให้ ได้มาเดินออกกำลังกายชมบรรยากาศช่วงเช้าๆมีเสียงนก จิกจอกจิกจอกมะลิจิกจอกทักทาย เพื่อนๆเนาะ เห็นไหมจ้านั่น ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ที่ดอกแล้ว <laughs> สักหน่อยมันก็จะโง้ยตื้มลงขวางทางอีกต้นหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะจ้ะ คนเขาตัดไปทำฟืนทำอะไรก็เยอะอยู่จ้ะปีนี้เขาจะตัดให้มัน ต้น ตัดให้มันแปลนนะจ๊ะ แล้วให้ต้นเล็กมันขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ตัดหลายก็ไม่ดีคือเดี๋ยวจ้ะ เห็ดมันไม่ออก <laughs> ตัดหลายตัดเยอะก็ไม่ดีเห็ดมันไม่ออก ไม่เข้าใจเหมือนกันล่ะ เนี่ยป่าเห็ดผึ้งสาวผู้ไทยเหมือนเลยจ้ะนี่ เห็ดผึ้งทั้งนั้นเลยปี เมื่อ2 ปีที่แล้วน่ะโอ้ย เก็บแบบนั่งเก็บจนแบบ แบะมือก็ไม่ได้ <laughs> ปีนี้อะขอให้ออกเยอะๆนะปีนี้จะได้เก็บตากไว้จะได้เอากลับเมืองไทย <laughs> จะเอาไปฝากเพื่อนๆญาติๆเมืองไทยเหมือนกันนะเห็ดผึ้งนี่2 ปีที่แล้วหลายๆแต่ปีนี้ไม่รู้เหมือนกัน ขอให้มันได้เยอะๆสิมาเก็บเอาเบิ่ง แต่เวลามันขึ้นก็รกๆเนาะ แต่ตอนนี้มันก็ยังแปลนๆอยู่เนาะ เวลาหน้าร้อนขึ้นมารก เสียงเครื่องบิน จวกจักจวกจัก นะจ๊ะ ต้นไม้ดอกต้นไม้แห้งเยอะแยะ ต้นไม้แห้ง ป่าเห็ดผึ้งป่าเห็ดผึ้งป่าเห็ดคัดคันตะเรนเห็ดเหลืองอะจ้ะ ป่าเห็ด หน้าแล้หน้าแดง อย่างประมาณนี้เนาะ เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมกันนี่ดีเด้อจ้ะ ขึ้นจนเราเก็บไม่ทันกิน คนไหนชอบกินก็โอเค เวลามันขึ้นก็ขึ้นพรึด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  เห็ดละงกเห็ดละเงกอย่างก็ว่าไป นะจ๊ะ มันก็จะเป็นโพนโพโวโพเวแบบนั้นละจ้ะ ป่าแปนค่ะ ตอนช่วงนี้ แปนเอิดเติด ใบไม้ทับถมกันเป็นร้อยๆ ปีเนาะ มันก็เลยเป็นดินไม่ลึกนะแม่ ถือว่าไม่เย็นมากก็มือสาวผู้ไทยก็เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย เดินชั่วโมงกว่าๆ ไม่ได้ใส่ถุงมือไม่ได้อะไร มือเย็นเริ่มแดงแล้วจ้ะเนี่ย มือเริ่มเย็นเริ่มแดง หายใจเนาะ ออกมารับอากาศช่วงเช้าๆ ทุกเช้า เป็นอะไรที่ดีมากๆ ย่างเลาะอีหลีดิ นะจ๊ะ เดิน อากาศดี ไม่มีคนละค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยเขาไปทำงานกัน เด็กๆ ปิดเทอมแล้วจ้ะ เด็กๆ บางคนก็ปิดเทอมแล้ว เด็กเล็กอะ เริ่มทยอยปิดแล้ว ทยอยไม่ไปโรงเรียนกันแล้วเด็กๆ บางนั่นก็ยังไป บางนั่น บางเด็กโตก็ยังไม่ปิดมั้งจ้ะ เพราะว่าเดือนนี้มันเดือนเพิ่งจะปลายเดือนมีนาเนาะ มีแต่เสียงนกร้องทักทายเรา จิกจิกจักจัก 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 เสียงนก <laughs> น่ารัก อากาศดี ดี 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 เดินเสร็จวันนี้เราจะไปซื้อของกัน พักผ่อนเสร็จแล้ว อะไรเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไป เราจะไปซื้อของ ซื้อกับข้งกับข้าวกันจ้า โอเคค่ะ รักน้อยๆ แต่ขอรักนานๆ นะคะ เป็ดยังมีคู่ แล้วยูน่ะมีใคร นะจ๊ะ เบิ่ง โอ้